หนุ่มเจี๊ยบ ต้นทองชินโชติ เป็นคนจังหวัดสุรินทร์โดยกำเนิด เกิดอยู่บ้านเลขที่ 11 ครับ หมู่ 3 บ้านขาม ตำบลหนองบัวบาน อำเภอรัตนบุรี อยู่จังหวัดสุรินทร์ ที่กับอาจารย์หำเฉลิมพลครับ มีมเหสักหลักเมืองนั่นก็คือ องค์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวาง องค์พ่อศรีนครเต่าเท่าเธอ ก่อนสิทำการแสดงเมืองใดก็แล้วแต่ครับ ลูกชายหล้าขอหยิบผลงานกลอนลำอัญเชิญบูชาครู จากปลายปากกาอาจารย์หำเฉลิมพล กับผลงานกลอนลำที่มีชื่อว่า วอนเจ้าพ่อสุรินทร์ครับ จังหวัดสุรินทร์ครับ ถิ่นช้างใหญ่ ผ้าไหมงาม ประคำสวย ร่ำรวยปราสาท ผักกาดหวาน ข้าวสารหอม งามพร้อมวัฒนธรรม จุดธูปเทียนขึ้นวอนไหว้ สาธุการศาลเจ้า และสาธุ และสาธุ สาธุเด้อเจ้าพ่อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านสุรินทร์ ถ้าลูกกล่าววอน ละคันยินลูกอ่อน ละคันยินหลานอ่อน จงนำชูสิ่งสถิต โอมวิชาอันลือฤทธิ์ ให้เสกไปคือใจตั้ง ละให้ความดังลูกคงที่ ละให้ความดีโอ้ยหลานเก่า ขอวิญญาณคุณพ่อเจ้า ขอวิญญาณคุณปู่เจ้า จงนำอยู่ แม่นสงสู่ อุ้ย อุ้ยน้อง สวัสดีครับ วอนเจ้าพ่อศักดิ์สิทธิ์คู่เมือง นำลือเรื่อง มา องค์สุรินทร์ศรีณรงค์เจ้าพระยา ลูกบูชา ธูปเทียนบนบาน อธิษฐานให้พ่อคุ้มครอง ปกป้องจากคนรังแก อยู่ที่ไหนช่วยตามดูแล ได้พบแต่ทางสดใส ยามไกลสุขแสนอ้างว้าง ลูกเมืองช้างอย่าได้มีมลทิน คนชื่นชมสมเป็นลูกของพ่อ เลือดศิลปินของระบือลือนาม ลูกตาตองเงาตามตัวก่อนตัวยาบา บาปงานไปแล้ววันโอ้โห แล้วผมมองมองเลยล่ะ เอาอันแนวไหนอะไรเจ้า หมดบนเอา เอาเสกคาถา มาอามามานิยม ไปสนใจ แต่ ตามเสียงลอยลม มาให้คิดถึง สุดซึ้งคุณพ่อหลักเมือง ลือเรื่องสมเป็นคนเก่ง ความกล้าระดับช่างยัน ไปเล็งหนทางเรื่องรอง ความมองขอให้จางหาย อันตรายขอให้หนีห่าง สุรินทร์ภักดีศรีณรงค์เจ้า ขอให้เมืองช้างลูกรักวอน ขอวันโดยดวงใจมาซอยบัวเหมือนน้องน้อยละกันไปครับ วันวันให้มาซอยและมอง วันวันให้มาซอยและมอง ภาพลองศักดิ์สิทธิ์ ลูกนับถือบูชาเจ้า บารมีปกเกล้าครับ องค์พระยาใหญ่เมืองช้าง องค์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จังหวา ปกป้องชาวบ้านของเราให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขทุกคนครับ สวดสวดจะบาทนะครับ สาธุเด้อ ผู้ใดปรบมือดังปรบมือแฮงให้เบิดหนี้เบิดสิน ให้ถืกเลขลอตเตอรี่ 30 ล้าน คือไทบ้านสนมเด้อ ให้เป็นคนบ้านเฮาฮะ เอา 5 บาทก่อนว่าตินะครับ เดี๋ยวมันก็ถืกดอกนะครับ ก่อนอื่นครับ สิบนิ้วของลูกชลานะครับ ก็ต้องขอน้อมกราบนมัสการไปยังพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ตลอดทั้งสามเณรทุกรูปทุกองค์ครับ ผู้เพิ่นเป็นประธานฝ่ายสงฆ์องค์ข้าเจ้า รองลงมาก็ต้องขอนอบน้อมแด่ดวงวิญญาณนะครับ ของคุณปู่ดีนะครับ จำปาเมืองนะครับ ที่ผมได้ตั้งจิตตั้งใจนะครับ เอาวงนะครับ มาร่วมเสพกองฉลองงานนะครับ ถือว่ามามื้อนี้ก็บ่เป็นหยังนะครับ มื้อวานเป็นมื้อโฮมมื้อเต้านะครับ แต่ว่าลูกชลานะครับ หลานชลานะครับ ติดงานนะครับ อยู่ทางบ้านหนองหมี ไปฮอดกะถืกด่า <laughs> เกือบบ่ได้เงินเจ้าภาพเขาแม่เอ้ยนะครับ ค่าลำอยู่บ้านผืออยู่นะครับ จังใดกะผ่านพ้นไปโดยดีนะครับ แต่ว่ากะมีอุปสรรคนิดนึงนะครับ ย้อนมาทางน้องชาย ถืกอุบัติเหตุเมื่อคืนรถหมุนเอเล่ แต่ว่าคนกะบ่เป็นหยัง หาเอาใหม่เนาะครับ จังใดกะมื้อนี้ถือว่าได้มาสร้างน้ำกระทำบุญกับดวงวิญญาณของคุณปู่นะครับ ผู้เพิ่นที่มักหมอลำเป็นพิเศษแน่ จริงๆ แล้วมื้อนี้คุณพ่อรุ่งฟ้ากุราชัยนะครับ พร้อมด้วยทั้งวงทั้งคณะนะครับ สิเดินทางมา ผมก็ขออนุญาตยกไว้ซะก่อนนะครับ เพราะว่ายากหลายพี่น้อง พ้องงานบ้านเฮาเองครับ บ่ว่าสิเป็นงานแห่เทียน หรือว่าสิเป็นงานลำนะครับ ฟาดมาเป็นอาทิตย์แล้วนะครับ จังใดก็อดสะเยินนำแน่ เสียงก็พอส่ำนี้ล่ะนะครับ ลำได้ส่ำใดก็ส่ำนั้นเด้อแม่เด้อนะครับ จังใดก็ลูกเฮาหลานเฮาคือเก่า ฝากไว้นำแน่ก็แล้วกันครับ ช่วงเวลานะครับ เที่ยงคืนโดยประมาณ เดี๋ยวให้แม่ย่าสวยเฮาจัดพาเวร พร้อมด้วยอัญเชิญลูกนะครับของคุณปู่ แน่ ผมเว้าบัดใดก็ลมมาวือวือ ช่วงที่แรกคือกัน จังใดก็อย่าหยวกเด้อปู่เด้อ เฮ็ดให้เต็มที่แล้วมื้อนี้ พี่น้องเพิ่นก็มาซอยหลายผู้หลายคนนะครับ จังใดก็ขอนอบน้อมนะครับ สมมาคารวะแด่ดวงวิญญาณของปู่และกันนะครับ มื้อนี้ศิลปินสาวแสนสวยนะครับ มาลำใส่หนี้พัดกันเด้อบัดนี้นะครับ วงหนึ่งหันผมไปลำให้พ่อปู่ของเพิ่นนะครับ เพิ่นเสียพ่อปู่ไปอยู่ทางอำนาจเจริญนะครับ เสียงปรบมือให้กับน้องแหม่ม บัวสวรรค์วันโทครับ ฝากศิลปินสาวครับเมืองอำนาจเจริญ มาฮอดแล้ว สาวแหม่มบัวสวรรค์มาแล้ว มาเอาแนวมันไปไว้ มาเอาในมันไปหวาน มาเอาแนวขี้ข้าไปไว้ ถ้าตื่นสวยเด้อ
เส้นทางสายดาวยาวไกลเหลือเกิน จากอำนาจเจริญ เดินสายเพื่อมาพบแฟน ฝากความคิดถึง ปนกับเสียงลำเสียงแคน บัวสวรรค์มาขอวอน นๆทุกทั่วแดนช่วยเป็นแรงใจ
เสียงอยู่ใสเสียง
ละแม่ นสิไกลเลิกไกล อยู่ทางไหนอย่าท่านได้ดูหมิ่น ว่าอาชีพศิลปินเที่ยวหากินสำนีไผสิเว้ากะสร้างตาม ย้อนว่าอยากก้าวข้ามคำว่าความทุกข์ จังได้บุกหายเสียงไผอยู่ในลา บัวสวรรค์ผู้น้อยน้อย ลอยนาที บ่มี คู่ ลาฝากแน่เด้อ ให้โปรดใส่หนู เชียร์ให้ดังจนซื้อกอง ซื้อกองโอ้ยซื้อกองซื้อกองยำลำลอ แม่นสกายแน่เด้อแฟนเอ้ยโอ้ยนะโอ้ยโอ้ยน้อน้อแฟน น้อ
มาแล้วน้องแหม่มบัวสวัสดิ์มาแล้ว
สวัสดีพี่น้องชาวบ้านขามบ้านสุโขสุขนค่ะ
สวดจักบาทนะฮะ
10 นิ้วนกขอวันทาที่ท่านอุตส่าห์มาให้แรงใจ สาวบ้านหนองพงไผ่มายืนถือไม้ร้องอยู่บนเวที อยากมีอยากเด่นดังฝันเฝ้ารอวันนั้นจะมาถึงสักทีเรียนจบม.ปลายมาเป็นแดนเซอร์ก็หลายปีจนถึงวันนี้ได้มาเรียน ชุบ คือล่มดีแท้ ผู้สอนธรรมสอนคำว่าอำนวยเสริมส่งส่งจังหวะทาฟอดนอนโอโอละนอ ไงบ่ทองพ่อสอเปลี่ยนแปลไปได้มาเป็นหมอลำดังเคยฝันไป ฝากไว้อีกคนแฟนจ้าแม่บัวสวรรค์ละสาวลาคน กลับบ้านเรียนร่อนหากินอาชีพศิลปินหากินลำบากสิเป็นจังใดก็ให้หนูขอฝากของไว้หลังมาหาช่วยเชียร์อีกคนมีส่งหล่นละเห็นตลอดเหมือนไปแล้วตื่นมาพบความเป็นไม้ หากท่านยังคอยเจอจนตั้งความอบอุ่นลงสู่หัวใจ บัวสวรรค์มาขออาศัยเป็นน้องคนใหม่ได้อยู่ในวงการ ไปทั้งบ้านทั้งบ้านหลวงไม่เคยทางอำเภอเมืองบ้านเขาเขายังอยู่สุพรรณแฟนทุกท่านไอ้ข้าอำนาจเจริญไปหาไปยังคอยสุวรรณเมืองเลืองเลือคำเก่าเก่าขานถิ่นแดนอีสานของแม่เส้นมนต์กลางวัฒนธรรมสืบสานนานปีเสียงดนตรีพิณแคนยังก้องดังปู่ย่าตายายเคยสอนสั่งชนรุ่นหลังช่วยเอาเรือสืบต่อไป แม่นจางตายให้ท่านนั้นช่วยตีชอ ขอแฟนมองอาคากายร้อยอุรา ฝากแน่เด้อฝากชื่อแม่บัวสวรรค์ แฟนๆจ้า เมตตารักให้นานๆขอวอน อนอ่านเป็นตัวกลางอีกคนหนึ่งหากเสียงน้องบ่ซึ้งบ่ซึ้งอย่าทันเป่าไหลนี่แฟนข้างนี้ได้โปรดซอยเป็นแรงใจให้อยู่ในวงการ กองมือแฟน อาพอแล้ว
มือกลองมันนี่คือห่าวเลยเนาะ
บอกว่าด้วยช่วยกันเชียร์กับศิลปินจากจังหวัดอำนาจเจริญขนองแบมบัวสวรรค์บรรทลูกหลานโมเจ้าให้เชียร์ลูกแน่เด้อให้เชียร์ลูกแน่เด้อ ขอบพระคุณสำหรับเสียงตบมือค่ะ
สวดสวดจักบาทครับ โอ้ เขาว่าอย่างไรไง
มาคักเถอะขอเงินเนี่ยค่ะแล้ววะ
เขาเป็นขอเหล่าเตี๋ย
คืออยู่ส่งเมาล่ะล่ะ
จะเต้นไงเลยเด้อลูกพี่เด้อ มิแต่ขาโจขาแรปปันห้องอ่ะรายงานโตกับพี่กับน้องพี่น้องชาวบ้าน
ค่ะก่อนอื่นก่อนไก่ก่อนอื่นก่อนอือกะ10 นิ้วของน้องแหม่มบัวสวรรค์วันโทขอกราบน้อมนมัสการไปยังพระคุณเจ้าทุกรูปทุกองค์ ผู้เป็นประมุขประธานฝ่ายสงฆ์ในงานเมื่อนี้ค่ะต่อจากหันเป็นคุณพ่อกำนันคุณพ่อผู้ใหญ่บ้าน คุณพ่อผู้ซอย คุณพ่ออบต.
ค่ะ พร้อมด้วยผู้รักษาความสงบปลอดภัยค่ะ ในค่ำคืนมื้อนี้ค่ะ ที่ลืมไปบ่ได้นั่นก็คือขอบบุญขอบคุณค่ะ ทีมงานของคุณพ่อเจ้าภาพค่ะ ของคุณแม่เจ้าภาพของเฮาค่ะ เพิ่นเชื่อว่าบาปมีจริง เชื่อว่าสวรรค์มีจริง เชื่อว่านรกมีจริง จั่งเกิดเป็นศรัทธาได้ค่ะ มื้อนี้มาร่วมบุญร่วมทานนำพี่นำน้อง กราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ค่ะ พี่น้องชาวบ้านขามของเฮาค่ะ ตำบลหนองบัวบานค่ะ อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ ขอกราบสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำค่ะ
โตเตี้ย โตน้อย แต่แอวดีดี
<laughs>
มื้อนี้แฟนคลับบักเงาะป่ามาหลายหลาย
บักเงาะป่า อีรจนาบ่มีติ
กะเจ้านี่ตัวสิเป็นรจนาให้ข่อย
อ๋อ แฟนคลับอีรจนานั่นน่ะ
แม่น ปีนี้ฤดูกาลนี้บ่ทันได้ลำนำบ้านอยู่เด้
แม่นบ่
พี่น้องอยากเบิ่งเงาะป่านะครับ เดี๋ยวจักหน่อยจั่งค่อยพบพ้อกันนะครับ อนุญาตบาดคำไหว้อ้อยย่อศีลสักหน่อยหนึ่งเนาะนะครับ หลังจากนั้นจะค่อยโยะย้อนฮอนซอยกัน จับมือซะก่อน เมียด่า โอ้ย ผู้ใดเนาะ ด่าพ่อปู่ข่อยเนาะ ขออนุญาตลงศูนย์ครับ ไหว้อ้อยย่อศีลสักหน่อยครับพี่น้อง ยับมาเด้อพี่น้องผู้อยู่ทางหลัง มาฮอดแล้วนะครับ 10 นิ้วของลูกชลา หนุ่มเจี๊ยบต้นทองชินโชติ ก็ต้องขอกราบนมัสการไปยังพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ตลอดทั้งสามเณรทุกรูปทุกองค์ครับ ผู้เพิ่นเป็นประธานฝ่ายสงฆ์องค์พระเจ้า รองลงมาก็ต้องขอกราบสวัสดีไปยังคุณพ่อบ้านสภาเมือง นั่นก็คือคุณพ่อผู้ใหญ่บ้าน รองลงมาก็ต้องขอกราบสวัสดีไปยังคุณพ่อผู้ซอยท่าน อบต. และก็รองลงมาก็ต้องขอกราบสวัสดีไปยังทางคณะเจ้าภาพ มื้อนี้ถือว่าลูกชลานะครับ หนุ่มเจี๊ยบต้นทองชินโชติ ได้เป็นเจ้าภาพร่วมนะครับ พร้อมด้วยครอบครัวของคุณแม่ย่าสวยจำปาเมือง พร้อมด้วยคุณลูกคุณหลานสู่ผู้สู่คน ได้สร้างน้ำกระทำบุญขึ้นมา ทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนะครับ ให้กับคุณปู่ดีจำปาเมือง ผู้เพิ่นได้สละร่างสละสังขาร ได้ล่วงลับดับขันธ์ไป มื้อนี้ลูกๆหลานๆสู่ผู้สู่คน ได้สร้างน้ำกระทำบุญยกบุญขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะถวายเป็นพุทธบูชาให้กับท่านหลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดบ้านของเฮา ตลอดทั้งนะครับลูกๆหลานๆนะครับ หนุ่มเจี๊ยบต้นทองชินโชติ บ่มีสิ่งใดสิซอยนอบน้อมคารวะแด่ดวงวิญญาณของคุณปู่ มื้อนี้ถือว่าได้เอาวงมาร้องมาลำมาเสร็จกองฉลองงานนะครับ หากผิดพลาดประการใด ดวงวิญญาณของคุณปู่เฮาจงนำกำนำเลื่อม หากเป็นม่วนก็ให้ฟ้อนอยู่นำกันเด้อปู่เด้อนะครับ ช่วงเวลาเที่ยงคืนนะครับ ผมสิให้น้องแหม่มบัวสวรรค์วันโทนะครับ เป็นผู้โอร้องอัญเชิญลำนะครับ นำดวงวิญญาณของคุณปู่นะครับ มารับเอากองบุญกองกุศลผลทานนะครับ ที่ลูกๆหลานๆได้ตั้งจิตตั้งใจถวายให้มื้อนี้นะครับ ช่วงเพิ่นได้ละสังขารไปนะครับ ผมก็ได้ลำลองอัญเชิญดวงวิญญาณหน้าไฟไปแล้ว มื้อนี้ก็เลยสิเป็นหน้าที่ของน้องแหม่มบัวสวรรค์วันโท นะครับ จังใดก็ต้องขอกราบนมัสการอีกเทื่อนึงนะครับ กราบสวัสดีพี่น้องชาวบ้านขาม กราบสวัสดีผู้แสบผู้สาวผู้บ่าวผู้แพ้ว ผู้สาวกำลังโสดอ่องตอง ผู้สาวกำลังท้องกำลังมาน ผู้เฒ่าคานขี้คานเยี่ยวนอนอยู่เฮือนมาบ่ได้ก็สวัสดีเบิดเด้อแม่เด้อ สวัสดีฮอดเด็กน้อย ผู้เล่นสไลเดอร์ บ่มีสไลเดอร์ก็สวัสดีเบิดเด้อบักหล่าเด้อ โอ้ บ่เป็นหยังหมอว่าติ เอาละว่า สาธุ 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 กุกุสันโธ โกนาคามโน กัสสโป โคตโม สีอริยเมตโย เอาแล้วหันนี้เปิ้นว่าสาธุ สาธุเด้อคุณบิดามารดา สาธุเด้อคุณครูบาอาจารย์ คุณแก้วสามประการ ตลอดทั้งคุณศีลคุณทาน สาธุเด้อคุณแม่ธรณีเจ้าที่เจ้าทาน เจ้าบ้านเจ้าเมือง ตลอดทั้งเจ้าพ่อศรีนครเต่าเท่าเธอแห่งอำเภอรัตนบุรีว่ากะดี สาธุเด้อผมต้นทองออกมาลำ สาธุเด้อให้มาปก สาธุเด้อให้มาบัง ให้มากำ ให้มาเหลื่อมหมอลำ โอละโน โน โน นวลนวล มื้อนี้หมอแคนน้องชายหลาถืกรถยอง ขออนุญาตใส่แคนฝรั่งเด้อแม่เด้อ หมอแคนก็ข้ามไปเว้าเรื่องรถ น้องชายตุ๊กตามาได้บ่บุบักหลาข่อย เป็นว่าสาธุเด้อ สาธุเด้อ ข้าสิยอมือน้อม มือน้อมพนมกอบก้มกราบคุณพระพุทธเจ้า องค์ลำโอพุทโธ ขอให้ลงมาเข้า มาเข้าเนากังเอามามองอยู่ยอดเกศเอา เกศเอาพระบอดกาอยู่หลักทรัพย์ ให้จะทำลายข้า ลายข้าคนเมื่อในมันเสื่อม ให้มันหมดหมดเมียนละจงเกิดแผ่นดิน สาธุเด้อ สาธุเด้อ คุณพระธรรมทั้งสิ้น ทั้งสิ้น 80,000 ธรรมขันธ์ให้มาเราดวงใจละผ่องใสปานแก้ว ปานแก้วให้เสียงลำดังแผ่ว ดังแผ่วแววดีดีนำให้เสียงลำดังก้องละบาดบอกไว้ดี ให้จะมีความค่า ความค่าเบามันจนจนตาจะจนบอกให้จะมีได้ดอกคน สาธุเด้อ สาธุเด้อ ผู้ข้านี่ดน นี่ดน แม่สองเป็นกวน ให้คอยสองคอยแน่ คอยสู้ดึงอยู่ ดึงอยู่ให้มาสู่ต้นข้า ต้นข้าพระเจ้าไว้ละเอียด อย่าให้ผิดพลาดเขียนวันนี้แข่งลำ สาธุเด้อ สาธุเด้อ คุณพระสงฆ์เลิศล้ำ เลิศล้ำให้มาคอยจูชัก ให้เสียงลำคนดีดังจะหนีวอนห้อง วอนห้องให้เสียงลำดังก้อง ดังก้องกุลาตีคนสา สาธุเด้อ สาธุเด้อ คุณบิดามารดา มารดาให้มาอยู่แนบข้าง แนบข้างทางซ้ายแนบขวา เอจะมีกวนข้าให้คุณมาแก่กวาง คุณทั้งสองเอาซอยแก่ละเบคำกวนข้า สาธุเด้อ สาธุเด้อ อีกทั้งคุณเลิศล้ำ เลิศล้ำ อาจารย์เพิ่นเป็นผู้ลำแต่งเขียนก่อนมาพร้อม มาพร้อมอย่าสิยอมวันนี้ วันนี้เขามีการสู้แข่งให้เจ้าแข่งแข่งสู้อย่ามีหูไว้ก่อน สาธุเด้อ สาธุเด้อ อีกทั้งยอดบ้องอ้อ บ้องอ้อที่หลานเราเรียนมาให้มาพร้อมเด้อละแข่งลำวันนี้ วันนี้เขาจะมีการสู้ การสู้ประสานความสนแข่งให้เจ้าแข่งแข่งสู้อย่าตายขาดเกิน สาธุเด้อ สาธุเด้อ อีกทั้งคุณภาคพื้น ภาคพื้นคุณแม่ธรณีให้มาเด้อมารับ ย่างเดินเปิ้นก่อน ดึกดึกควันให้คนนอนได้ควันซอยให้มาคอยบาดเกี่ยวกับคนหลงจมน้ำ สาธุเด้อ สาธุเด้อ อีกทั้งคุณเลิศล้ำ เลิศล้ำ ต้นพ่อฤาษีผัวเพิ่นมีมนต์ทิพย์ยิ่งกว่าคนในค่าย ในค่ายขอให้ลงมายาย มายายขยายขอให้มันกว้าง ขอให้ญาติพี่น้องมาบอกว่าอย่านี้ ในมื้อนี้ ในมื้อนี้ มื้อนี้คืนหนึ่งเต็มๆ ก่อนลำสิเข้มแข่งขันกันได้ กันได้ไผก็หวังมาสู้ มาสู่คนกูมีบ่ย้อน ฟังก่อนก็เจ้าอดีสวดบึงเอายาสิกินแต่เรา แต่เรากินคนฟังยาสิทำเสียงดังแข่งขันวันนี้ วันนี้เขาจะมีการสู้ การสู้ประสานความสนแข่ง ไผก็อยากแสดงให้คนเห็นมื้อนี้ มื้อนี้หัวดีแต่สำใด นี่ละเจ้า นี่ละเจ้า ละเจ้า ชื่อว่าต้นทองเว้าทำนองการลำประจำคนพ่อน้อย พ่อน้อยบ่เคยถอยพ่อกล่าว พ่อกล่าวเท่าไหร่สิลำยาว ลำยาว ลำเตยลำร้อง ศิษย์อาจารย์แสงทอง แสงทองให้เจอจำเอาไว้ จำไว้ให้เจอไว้อย่าหลง อย่าหลงให้จำไว้อย่าหลง สีหน้านวลนวลไว้สักก่อน อันนี้ล่ะเพิ่นว่า ศิษย์จะดีย่อมมีครูช่วยชูเชิด ศิษย์จะเลิศย่อมมีครูช่วยชูสอน เฮาเป็นศิษย์จงระลึกพึงสังวร อย่าถอดถอนลบหลู่คุณครูบา สาธุ ยกใส่เกล้าเท้าใส่หัวไว้ส่ำนี้ครับ อ่ะ เสร็จพิธีเรียบร้อย อนุญาตปาดคำกับคุณพ่อคุณแม่นะครับ กับครูบาอาจารย์กันแล้วนะครับ อ่ะ อ้วนใหญ่ใส่ขี้ยกให้น้องแหม่มนะครับ บัวสวรรค์วันโทนะครับ ไหว้อ้อย่อสินสักหน่อยครับ